ครับวันนี้เราจะพาเยี่ยมเคสนะครับโอ้ย วันนี้นะครับมีน้องๆ วันนี้เราออกซุ่มซน วันนี้นะครับเราไม่ได้เอารถเล็กมานะรถใหญ่นะรถพ่วง สองพ่วงนะครับ พ่วงเลยนี่ไปเลย นำทีมโดย CM ของเรา ข้างหน้าอยู่ใกล้ๆ กีฬาสีเนาะนี่เนาะ ไม่มวนขึ้นยังนี่เด้เด็กหน่อยกีฬาสี ครับ มาดูนะครับ ผ่านโรงเรียน
ผ่านร้านกาแฟ แล้วเราก็จะหอม
ผ่านร้านค้านะครับเราก็จะหอมนะครับหอมซา โอ้ขึ้นภูเขาหน่วยหนึ่งได้เหมือน เลยนะครับ